ท่องก่อนออกจากบ้านยิ่งดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อโอภาสี ผู้ชำนาญกสิณไฟ หากเอ่ยถึงหลวงพ่อโอภาสี บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งมีอภินิหารหรือคุณธรรมอันวิเศษที่มรณภาพไปแล้วนั้น ถ้าใครเอ่ยถึงหลวงพ่อโอภาสี ก็คงจะอดอัศจรรย์ในคุณวิเศษอันสืบเนื่องจากผลการปฏิบัติของท่านไม่ได้ ในพิธีกรรมแปลกของท่านคือ ท่านขนเอาสมบัติพระสถานในกุฏิของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตู้ โต๊ะ หนังสือ ตำรา ถ้วยโถโอชาม อันเป็นของเก่าแก่มีราคา ตลอดจนกองธนบัตรที่มีคนมาถวาย มากองสุม แล้วจุดไฟเผาเพื่อดับกิเลส และยังมีพระคาถาพุทธคุณสูง ดังต่อไปนี้ 1. บทคาถาเจริญสมาธิภาวนา อะระหังพุทโธ เมตตาธัมโม สังโฆรักษา นะโมพุทธายะ ช่วยข้า ดิน น้ำ ลม ไฟ สร้างกายขึ้นมา บิดามารดาชุบเลี้ยงอินทรีย์ ร่างกายกายี ปัทภี เอาไปใช้บูชา เจริญภาวนา ระลึกถึงพระพุทธคุณ และพระคุณของบิดามารดา อันหาที่สุดมิได้ เจริญภาวนาไว้ทุกลมหายใจเข้าออก ให้รู้สภาวะ รู้จักตัวตนถึงซึ่งอนัตตา 2. คาถาประจำตัวหลวงพ่อโอภาสี อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระกุมะเทวา ขมามิหัง คาถานี้คือยอดประกันพระไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อและเรียบเรียงใหม่เพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำของลูกศิษย์และผู้ศรัทธา สวดอยู่กับบ้านป้องกันอันตราย สวดก่อนออกจากบ้าน คุ้มกันอันตราย คุ้มกันอันตรายตลอดการเดินทาง ไปต่างถิ่น สวดป้องกันพยานอันตรายต่างๆ จากเทวดา ภูตผีปีศาจ หรือเดินทางไปที่เปลี่ยว ให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่ หรือศาลเจ้า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย อานุภาพของคาถานี้ครอบจักรวาลเลยทีเดียว ที่มาของคาถาหลวงพ่อโอภาสี คาถาของท่านนี้ แท้จริงแล้วก็คือ คาถายอดพระกันพระไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อและเรียบเรียงใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำของลูกศิษย์และผู้ศรัทธาใช้สวด หากอยู่กับบ้านก็ใช้ป้องกันอันตรายที่จะเข้ามา หากใช้สวดก่อนออกจากบ้านก็จะคุ้มกันภัยอันตรายตลอดการเดินทาง ถ้าไปต่างถิ่นก็ใช้สวดป้องกันอันตรายต่างๆ จากเหล่าภูตผีปีศาจที่อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรขัดขวาง และเมื่อเดินทางไปที่เปลี่ยว ให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่ หรือบริเวณศาลเจ้า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย คาถาของหลวงพ่อโอภาสีบทนี้ยังให้พุทธคุณในด้านความร่ำรวย เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คนทำงาน คนที่ค้าขายสวดทุกครั้งที่เปิดร้าน จุดธูปบอกเจ้าที่ อธิษฐานให้ขายดีมีกำไร เดือดร้อนใจก็สวดอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ อธิษฐานสิ่งใดเทวดาท่านจะอนุเคราะห์สุดความสามารถ เจ้ากรรมนายเวรได้ยินจะยอมอโหสิกรรมให้ และที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญไปให้หลวงพ่อโอภาสีด้วย หลังจากการสร้างบุญทุกครั้ง อานุภาพของคาถาหลวงพ่อโอภาสีนี้เชื่อกันว่าให้พุทธคุณกันแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว ขอให้ผู้ที่สวดตั้งใจ ให้ทาน รักษาศีลเป็นพื้นฐานอย่างมั่นคง แล้วการสวดมนต์ย่อมจะได้ผลช่วยเหลือคุ้มครอง และสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน สัพพะระสัง ธัมมะระโส ชินาติ รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ย้อนรอยอภินิหารของหลวงพ่อโอภาสี เรื่องที่หนึ่ง นายสมานได้เล่าถึงอภินิหารของหลวงพ่อโอภาสีให้ผู้เขียนฟังว่า ได้มานมัสการหลวงพ่อให้ลงธนบัตรขวัญถุงชนิดใบละ100 บาท หลังจากหลวงพ่อลงให้เรียบร้อย จึงเอากลับมาที่ร้านขายอาหาร กะว่าจะเอาไปใส่กรอบ ก็พอดีญาติกันเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกากลับมาเยี่ยมบ้าน ได้คุยกัน ญาตินายสมานบอกว่าจะกลับไปเปิดร้านอาหารที่ลอสแองเจลิส อยากได้ธนบัตรขวัญถุงไว้ไปที่ร้านสักใบ นายสมานจึงเอาธนบัตรขวัญถุงที่หลวงพ่อโอภาสีลงให้มอบให้กับญาติเอาไปใส่กรอบติดร้านขายอาหารโดยคิดว่าเดี๋ยวตนไปหาหลวงพ่อให้ทำให้ใหม่ได้ หลังจากนั้นนายสมานก็นำธนบัตรใบละ100 บาทใบใหม่ไปให้หลวงพ่อโอภาสีลงให้ แต่ใบที่ท่านส่งกลับมาให้ปรากฏว่าเป็นธนบัตรขวัญถุงใบที่ตนได้ให้ญาติเอาไปสหรัฐอเมริกาเป็นใบเดียวกันแน่นอนเพราะตนเองนั้นจำหมวดหมายเลขได้แม่นยำ แล้วหลวงพ่อโอภาสีก็พูดขึ้นว่า น่าจะเก็บไว้ให้ดีเป็นของเฉพาะตัวกลับให้ท่านบินไปสหรัฐ ท่านเลยกลับมาอยู่เมืองไทยใบใหม่ที่เอามาจะลงให้แล้วส่งไปอเมริกาเองไม่ต้องเป็นห่วง หลายเดือนต่อมามีจดหมายจากญาติที่สหรัฐมาถึงนายสมานใจความในจดหมายเล่าว่า อยู่ดีๆธนบัตรขวัญถุงที่ให้มาและเราใส่กรอบผนึกแขวนไว้ที่ฝาผนังใกล้กับโต๊ะแคชเชียร์ก็หายไปเหลือแต่กรอบเปล่าๆโดยไม่รู้ว่าหายไปได้อย่างไร แต่แล้ววันหนึ่งเราก็แทบไม่เชื่อสายตา ในกรอบกับมีธนบัตรขวัญถุงอยู่ภายในเป็นใบละ100 บาทแต่หมวดตัวเลขผิดกับของเก่า หากเรามีเวลากลับมาเมืองไทยช่วยพาเราไปหาอาจารย์ของนายด้วย เรื่องที่สอง นายกวย ชายชาวจีนซึ่งเช่าที่ดินทำสวนผักในบริเวณนั้นเห็นว่าสำนักสงฆ์ของหลวงพ่อโอภาสีมีข้าวของมากมาย น้ำมันก๊าซน้ำมันมะพร้าวน้ำมันบัวเครื่องใช้ไม้สอยวางไว้มากมาย นายกวยเลยถือวิสาสะมาหยิบเอาไปใช้ ตอนแรกก็แค่เอาขวดมากรอกน้ำมันก๊าซ เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อโอภาสีไม่ว่าอะไรก็เลยหิ้วไปเป็นปี๊บ ต่อมาเมื่ออยากได้อะไรก็มาหยิบฉวยเอาไปตามใจชอบ ผู้ดูแลสำนักสงฆ์จึงไปกราบเรียนหลวงพ่อโอภาสีเรื่องที่นายกวยมาหยิบข้าวของไปตามอำเภอใจ หลวงพ่อโอภาสีจึงพูดกับผู้ดูแลสำนักสงฆ์ว่า ไอ้คนบ้าหากอยากได้อะไรมาขอมีหรือจะไม่ให้ ก็ของพวกนี้เขาเอามาถวายเผาทิ้งยังทำได้เลย แล้วคนมาขอเอาไปกินไปใช้ใครจะปฏิเสธไอ้คนนี้มันทำบ้าๆหลังจากหลวงพ่อโอภาสีพูดว่าไอ้คนบ้าได้เพียงไม่กี่วันนายกวยก็กลายเป็นบ้าร้องเล่นเต้นงิ้วไปตามเรื่อง งานการไม่ทำวิ่งไปมาร้องแต่เพลงงิ้ว ญาติพาไปป่าคลองสานก็รักษาไม่หาย กลับเป็นหนักขึ้นอีก จนมีชาวจีนที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีไปบอกว่า อาจเป็นเพราะนายกวยไปลักขโมยของจากสำนักสงฆ์เลยเป็นบ้า จึงช่วยกันจับมัดตัว แล้วนำมาหาหลวงพ่อโอภาสี พอไปถึงท่านก็พูดว่า อ๋อ นี่หรือที่ชอบมาขโมยของในสำนักสงฆ์ ขอดีๆ ทำไมจะไม่ให้ นี่คงบ้าๆบอๆ ใช้กรรมไปพอสมควรแล้วนี่ ที่หลังอยากได้อะไรก็มาขอดีๆ หายได้แล้ว ไม่ได้บ้าอะไรนี่นา เป็นคนดีๆ แท้ๆ จะบ้าได้อย่างไรกัน สิ้นคำหลวงพ่อ นายกวยก็ได้สติกลับเป็นนายกวยคนเดิม ทำหน้าตาเหรอ ถามว่าตนมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ได้อย่างไร พอรู้เรื่องละเอียดก็เข้าไปกราบขอโทษ หลวงพ่อได้ให้น้ำมันก๊าซกับน้ำมันบัวแก่นายกวยอย่างละ1 ปี๊บ